สวัสดีครับ สเต็ปนี้นะครับเป็นสเต็ปที่มีความสำคัญมากนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับดูอย่างละเอียดนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ระวังมากที่สุดในสเต็ปนี้ก็คืออาระวังไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ดังนั้นขอให้ดูวิดีโอนี้โดยดูช้าๆนะครับ ให้ดูซ้ำหลายๆรอบ แล้วก็ในขณะที่เราเดินสายไฟ ก็ให้เปิด วิดีโอ ดูคู่กันไปในขณะทำด้วยนะครับ ให้ดูซ้ำๆดูให้ชัวร์นะครับว่าการเดินสายไฟเนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันกับในวิดีโอหรือไม่นะครับ ขอให้ทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ ขอให้ทุกคนเข้มงวดในเรื่องความถูกต้องเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดินสายไฟนะครับ ในการเดินสายไฟนะครับ เราจะมีสายไฟอยู่สองขนาดนะครับ ก็คือขนาดที่เป็นเส้นใหญ่กับเส้นเล็กนะครับ เส้นใหญ่ในแบบที่ผมส่งให้จะเป็นขนาด สองจุดห้า square มิลนะครับ เส้นเล็กผมก็จะใช้ หนึ่ง square มิลนะครับ ใช้เป็นสายอ่อนนะครับ ให้ดูเทียบในแบบด้วยนะครับ ในแบบจะมีเส้นสายไฟต่างๆ โยงจากตำแหน่งต่างๆ ไปหาจุดต่างๆ โดยใช้จุดวงกลมนะครับ เป็นจุดเชื่อม ถ้าตัวไหนเส้นตัดกันโดยไม่มีจุดวงกลมแสดงว่าไม่ได้ต่อถึงกันนะครับ เราจะมาเริ่มเดินสายจากเส้นใหญ่ก่อนนะครับ ตัวสีของสายไฟไม่ต้องไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ สีของสายไฟให้เลือกใช้ตามสะดวกนะครับ แต่ที่ผมจะแยกสีให้เพราะว่าตอนถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนี่ยครับ มันจะอธิบายง่าย